วันนี้มาในสองเพลงด้วยกันนะคะ มาในเพลงแอวลั่นปั๊ดกับคอพับค่ะ เพลงที่กำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นเลยเห็นไหมคะ พอคุณแอดพูดชื่อเพลงปุ๊บบัณฑิตนี่เตรียมแล้วค่ะ ในชั้นปฐมวัยปีที่2ก็โตขึ้นนะคะ ก็จะวัยปีที่2ด้วยค่ะ บัณฑิตน้อยอยากเต้นก็อนุญาตให้ลุกขึ้นเต้นได้นะคะ วันนี้เป็นวันรื่นเริงค่ะแสดงความยินดีค่ะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะคึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา เพื่อการจะทุเลา เพื่อมันเศร้า เดาตามเสียงเพลง
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนคุณคอพับ พับพับพับแฟนคุณคอพับ พับพับพับแล วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณใดนอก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 แดกนันสัตตับ ตับตับตับรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน เล่นจริงไม่ธรรมดาไม่ผสมโซดาเติมจนเต็มอัตราจุดจบของสุราคอพับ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 ได้เวลาคอพับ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  กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจอะเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานละก็โทรกลับมาเอาละเว้ยเป็นเสียงคนอื่นฉันเองแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดมา ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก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 แดกนันสัตตับ ตับตับตับรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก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 แดกนันสัตตับ ตับตับตับรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน ร้านกำลังปิด
จบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ บัณฑิตน้อยนะคะจัดเสื้อผ้าหน้าผมด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรับถ่ายรูปนะคะ